เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะเราพบกันสองทุ่มโดยประมาณเอาธรรมะมาเล่าให้ฟังเพื่อรู้ จะได้รู้จะได้เข้าใจความเป็นไปเกี่ยวกับโลกและชีวิตตรงตามจริงหรือเพื่อความเป็นสัมมาทิฏฐิ ของพวกเราวันนี้วันพระนะน้องๆก็มาเตือนมาบอก ให้พวกเราได้ทบทวนบุญที่ได้ทำมาดีแล้ววันนี้แล้วก็ เตรียมน้อมถวาย อุทิศให้แก่ บุคคลที่เราทั้งเคารพแล้วก็บุคคลอันเป็นที่รักผู้ซึ่งก็หลับตาลาโลก ไปก่อนเพราะว่า ชีวิตหลังความตายนั้นสิ่งที่ต้องการก็คือบุญกุศลนะนะแล้วก็เราเองก็ได้ กลั่นใจของเราให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่ก็คือสิ่งที่ เราเองในฐานะของพุทธศาสนิกชนก็ต้องทำกัน ทำกันจนไปขนาดไหนจนรู้จนเห็นความเป็นไปต่างๆรู้ชัดด้วยใจของเราเองอย่างที่ ต้องบอกว่าปลอดจาก ความสงสัยเพราะในแต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไป และเราเองนั้นเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยนะของเก่ามันติดมาเยอะ แต่ละวันที่ผ่านไปก็เพื่อไม่ให้เราใช้ชีวิตไปอย่างเสียเปล่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งเก็บสั่งสมบุญมาใส่ตัวของเราเอง ใช้ชีวิตในภพชาตินี้ให้สมกับ ความที่เราได้มาเจอ เส้นทางซึ่งเหมาะสมดีงามถูกต้องตามอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ประสงค์นะให้ ผู้ที่จะเดินตามพระองค์มานั้นคิดพูดทำแต่ในทางที่ดีส่วนจะดีแค่ไหน จิตจะบริสุทธิ์ไปเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าตั้งใจลุยกันทำ ไปแค่ไหนแค่นั้นเองแต่ในเบื้องต้น ความเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้จะต้องเห็นต้องเป็น ในอย่างที่ ควรจะเป็นเพราะมันไม่ได้ง่ายนะว่าจะเห็น ทุกๆอย่างตรงตามอย่างที่เป็นอยู่จริงๆนี้ ต้องอาศัยใจที่ใส สว่างมากพอรวมถึง มีโยนิโสมนสิการ คิด คิดพิจารณาในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำ ที่กำลังทำอยู่ รวมถึงที่ตั้งใจจะทำกันต่อไปว่ามันถูกต้อง เหมาะสมดีงามยังไงแค่ไหนก็คือว่าใช้ชีวิต ให้ถูกต้องเนี่ยนะแต่ในเบื้องต้น ต้องรู้ก่อนว่าถูกเนี่ย มัน คืออะไร ถูกก็ต้องบอกว่าเป็นเบื้องต้นเลยของการตัดสินเรื่องราว ทุกๆอย่างสำหรับตัวเราแล้วก็ชาวโลกเขาก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนี่แหละ ทำไมถึงใช้คำว่า ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนี่แหละมาดูคำจำกัดความกันก่อนแล้วกันจะได้รู้จะได้เข้าใจว่าตกลงมันคืออะไรถูกเนี่ย ก็ ตั้งแต่เกิดโตมาก็ยังไม่ได้ยินใครซึ่งก็แนะในเรื่องผิดถูกที่ว่าชัด ลงมือในเชิงของการปฏิบัติได้เท่ากับ หลวงพ่อทัตตชีโวนะท่านได้สรุปเอาไว้ว่า ถูกเนี่ย คือทำได้ตรงตามมาตรฐาน ส่วนจะตรงตามมาตรฐานของใครที่นี่เรามาพิจารณาต่อ มาตรฐานของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน แล้วแต่อะไรแล้วแต่พื้นฐาน สิ่งของเก่าที่ทำมาล้วนมาจากบุญมาจากบาปวิบากกรรมเก่ามาแค่ไหนมาตรฐานของแต่ละคนไม่เท่า ดังนั้นเนี่ยแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งไหนที่มันดีที่สุดแล้วก็ถูกต้องดีงามมากที่สุด ถ้าเอาเกณฑ์แบบโดยรวมเนี่ยนะ เอาสิ่งที่น้องๆเขาบอกกันไปเมื่อกี้นั่นแหละ สิ่งใดที่ทำแล้วใจของเราใสเนี่ยนะ หรือว่าคิดถึงเรื่องไหนแล้วใจของเราใสมากขึ้น นั่นแหละ คือมาตรฐานที่เราต้องมองก่อนว่าเราจะยังจะทำหรือไม่ทำในเรื่องไหน มาตรฐานสำหรับชาวพุทธอยู่ตรงนี้ทำแล้วใจใส หรือทำแล้วใจหมองใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาป นี่ก็คือหลักในเบื้องต้นสำหรับ พุทธศาสนิกชนแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องราวต่างๆทั่วไปก็เอามาพิจารณากันนะกฎหมายบ้านเมือง กฎจราจร ประเพณีอะไรอย่างเงี้ยยกมาตรฐานของในพื้นที่นั้นๆเพราะ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นว่าจะเข้าไปใน ศาสนสถานเนี่ย ของเราพุทธเนี่ยนะจะเข้าโบสถ์ ใส่หมวกก็ต้องยังไงเอ่ย ถอดหมวกออกก่อนนี่ก็คือสิ่งที่ เรา ถือว่าเป็นการให้เกียรติแต่บางศาสนิกที่หลวงพี่เคยไปเนี่ย ต้องคลุมหัว ถึงจะถือว่าแสดงความให้เกียรติมันก็มีอยู่แบบนี้เนี่ยนะ ดังนั้นการที่ว่าเรียนรู้มาตรฐานของทุกๆคนกันเอาไว้ว่า ของเดิม ชุดข้อมูลเดิม หรือชุดข้อมูลปัจจุบันที่เขาใช้ในการ ดำรงชีวิตอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันยังไงหามาตรฐานตรงนั้นให้ได้ถ้า แต่ละคนในโลกนี้ มองมาตรฐานตรงนี้ออกเนี่ยนะเช่นว่า เป็นคนโดยทั่วไปเนี่ยรักษาอยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่ทำผิดกฎหมาย รักษาระเบียบ ซึ่งต้องถือว่าในสังคมนั้นถือเอาเป็นข้อปฏิบัติ รวมถึงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆในท้องที่นั้นๆถ้าเราทำตาม ไม่ไปขัดไม่ไปอะไรเงี้ยนะหรือไม่ไม่ทำตามก็ตามแต่แต่ไม่ไปขัดกับสิ่งที่ คนในพื้นที่นั้นๆเขาทำด้วยความเข้าใจ แค่นี้จบชีวิตอยู่กันไปได้อย่าง สงบสุขมากยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะ ในตอนนี้ ก็พระพุทธศาสนิกชน กลุ่มคนที่สนใจที่จะศึกษาในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาก็ออกมาพูดกันเกี่ยวกับ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอันไหนผิดอันไหนถูกเนี่ยนะก็ว่ากันไปใหญ่บางทีพาดพิงข้าม นิกายข้าม ศาสนาไปนู่นไปดูเสร็จปุ๊บก็เออเนาะคือพอพิจารณาเรื่องต่างๆเหล่านี้ทุกๆวันเนี่ยเห็นเลยว่า กิเลสนี่ไม่ธรรมดานะ พยามารซึ่งอยู่เบื้องหลังเนี่ยไม่ธรรมดาเลยดังนั้นทุกๆคนที่ว่า ต้องมานั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้คือเราต้องมาทบทวนแม้หลวงพี่เองก็ต้องทบทวนเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้น ประมาท จะได้ไม่หลุดไปวิจารณ์วิพากษ์อย่างที่เขาว่าแต่ว่ามองกลับ พยายามจะทำความเข้าใจเขาทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ นี่คือสิ่งที่พยายามจะบอกตัวเองใน ทุกๆวันนะนะเพื่อไม่ให้ตัวเอง พลาดสติสัมปชัญญะเนี่ยเอาไว้เพื่อที่ว่าจะให้ตัวเราเองนั้นแม้ใช้ชีวิต อิงอยู่กับ ตัวของเราเองก็ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเราเอง ในขณะเดียวกันใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนั้นเพราะยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เรามีสังคม เรามีจังหวัดเรามีพื้นที่เรามีประเทศที่อยู่เนี่ย เราก็ไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศนั้นอันนี้ในเบื้องต้นเนี่ยนะ คือรักษาสติรักษาปัญญาสัมปชัญญะ แต่ถ้า เรามีความรู้มีความเข้าใจเนี่ย สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับ ตัวของเราได้ สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพื้นที่ท้องที่นั้นๆประเทศนั้นๆที่เราอยู่ได้คนรอบตัวเราทุกๆคนได้ประโยชน์หมดเนี่ย นี่ก็คือแนวทางของชาวพุทธ ที่ควรจะลงมือฝึกแล้วก็ กระทำเช่นเดียวกันนะนะในแต่ละวันมีคนพูดสารพัดแหละ เห็นคนไปเปลยเหมือนกันต่างนิกายนะเป็นพุทธเหมือนกัน แต่ต่างนิกายยุคนี้ ข้อมูล ของ พุทธที่เป็นนิกายต่างๆเข้ามาถึงในเมืองไทยนี้ แล้วก็มีหลายๆคน จำนวนไม่น้อยเลยนะ เลือกที่จะไป จากที่ว่า เคยถือ พุทธแบบเถรวาทแต่บางครั้งบางทีความรู้สึกของ กลุ่มคนเหล่านั้นก็คือ เถรวาทไม่ตอบโจทย์ กับการใช้ชีวิตของเขาแต่เขาไปเข้าใจ คำสอนของมหายานหรือแม้แต่วัชรยานก็ตามแต่เถอะ ที่อยู่ในบ้านนี้เมืองนี้ตอนนี้มีมีครบหมดนะนะ คนก็จะเลือก กลุ่มหนึ่งก็เลือกปักเดิน บางกลุ่มก็กำลังทดลองอยู่ชิม อันนี้อร่อยหรือว่าอีกอันหนึ่งอร่อยแล้วเขาจะเลือกอันไหน เขาจะเลือกอันที่มีประโยชน์กับชีวิตของเขาแล้วเขาจะดู กลุ่มบุคคลซึ่งถือ นับถือมาก่อน ชีวิตดีแค่ไหน ชีวิตดี มีความสุขเออ อย่างนี้น่าถือหน่อยอู้ฟังแล้ว พูดจาเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส มาเจอทีไรก็ เกิด แต่สิ่งที่ดีๆกับตัวของเขาเนี่ยนะเขาก็พร้อมที่จะเอนมาในทางที่ ตัวของเราเป็นแม้บางทีเนี่ยเป็นคนต่างศาสนิกซะด้วยซ้ำไปคนในยุคนี้ พร้อมเปลี่ยน ไปในตลอดเวลา ดังนั้นเราเองเป็นชาวพุทธต้องเข้าใจ ในส่วนเราเฉพาะเราเป็นพุทธเถรวาทเนี่ย เป็น ใช้คำว่าเป็นพุทธที่พยายามจะอนุรักษ์ คำสอนแนวทางซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้อย่างมากที่สุดคือตั้งใจ ไม่อยากจะปรับไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรกันมากมายเลย นี่ก็คือสิ่งที่เป็นข้อเด่น ของพุทธเถรวาทแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมองภาพของพุทธเถรวาทให้ชัดแล้วมองใคร มองสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำท่านทำยังไงบางคนมองว่าเถรวาทนี้ไม่สอนต่อ ซึ่งมันก็น่าจะแปลกพอมาฝึกเสร็จปุ๊บก็เข้าป่าหมดเข้าถ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ จะคุ้นกับแบบนี้พระธุดงค์ถือกฎเข้าป่าหายไปเลยเข้าถ้ำหายไปเลยไปอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำแล้วก็อยู่เดียวไม่ต้องไปอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะมีคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พูด ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ไว้แต่คงลืมอะไรไปบางอย่างว่า ในขณะเดียวกัน พระพุทธเจ้าท่านก็รวมคนท่านก็สอนในขณะที่สอนนั้น ก็มีพระมีญาติโยมมาฟังตั้งเยอะนี่คือสิ่งที่บางทีมองข้าม เห็นไหมเอ่ยว่า ถ้าเมื่อไหร่มีกิเลสเข้ามาเนี่ยทุกคนมีกิเลส การที่มาเกิดมานับภพนับชาติไม่ทั่วเนี่ยนะมันปลูกฝังกิเลสมาในใจเราเนี่ยมันจะบัง มันจะทำให้เราพลาด แม้ไม่อยากจะพลาดแต่วิบากกรรมมันมาถึงพลาดไหมเอ่ย มันพลาดนี่คือสิ่งที่มันจะดึงเราไปจนพลาดจนได้นั่นแหละ ดังนั้นพอมันเกิดเหตุมีเรื่องอะไรขึ้นมาขอให้เราเข้าใจ ไม่มีใครอยากจะให้สิ่งร้ายๆมาเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่พอมันเกิด เราก็ต้องมาบอกตัวเองว่านั่นแหละ วิบากกรรมเก่ามันมาถึงแล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะไม่ผิดพลั้งพลาดอะไรแบบนั้นอีก และจะรู้ได้ไงทำอะไรมา ทำอย่างไรย่อมได้ผล เช่นนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งอะนะกฎแห่งกรรมเนี่ยหรือความเป็นสัมมาทิฏฐินี่โดยสรุปรวมๆก็คือเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมในหลายระดับ ทำอย่างไร ย่อมได้ผลแบบนั้น อยากจะมีทรัพย์ก็ต้องจ่ายทรัพย์ออกไปเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นสละ ในสิ่งที่ต้องเรียกว่า เอามาเพื่อที่จะมาผูกเราติดอยู่กับวัฏฏะแห่งนี้ก็สละมันออกไป จริงๆ พระพุทธองค์ท่านประสงค์อยากจะให้สละอะไรเอ่ยท่านประสงค์อยากจะให้สละกิเลส วันนี้วันพระนิวรณ์ทั้งหลายนั้นก็มีกิเลสเท่านั้นแหละ ที่มาผูกใจกันผูกแข้งผูกขาผูกความคิดผูกแม้กระทั่งทิฏฐิหรือภาพในใจ แล้วก็มานั่งถกมานั่งเถียงอะไรกันคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นั่นแหละ ทุกๆคนมีกรรมเป็นของตัวถ้าเขามองว่าแนวทางนี้ถูกต้องเหมาะสมสำหรับตัวเขา เขาก็ ไปในทางนั้นถามตัวเราเองดีกว่า ว่าเราจะพูดยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเขา เขามองว่าตัวเรานี่ปฏิบัติถูกต้องอย่างเช่นเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเห็นมีบางคนเขาบอกว่า คนบางกลุ่ม บางคนไม่ใช่บางกลุ่มหรอกบางคนบางท่าน ทำความเสื่อมเสียให้กับ พระพุทธศาสนาก็เลยพยายามที่จะร้องเรียนอะไรมาแบบนี้เนี่ยนะ ในขณะเดียวกันก็คือหลวงพี่มองแบบกลางๆมองเข้าไปเสร็จ บอกคุณรักในตัวของพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นพระด้วยนะ แต่เผอิญ เลือกที่จะใช้วิธีการไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งตัวเองมองว่าเขา ทำความเสื่อมเสียให้เกิดจำเป็นจะต้องเล่นงานจะต้องเป็น อะไรกันยังไงแบบเนี้ย คือสามารถจะทำได้แหละถ้าจะว่าโดยความเห็นน่ะนะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ในตอนต้น ถูกของใคร เขามองว่าทำแบบเนี้ยแล้วมันจะถูก พอพูดไปแล้ว คนจะได้รู้เลยว่าเนี่ยคนที่เขากำลังว่าร้ายโจมตีอยู่นี้ เป็นบุคคลที่ทำความเสื่อมเสียให้เกิดกับพระพุทธศาสนา แต่เผอิญ เลือกวิธีที่จะใช้วิธีว่าร้ายโจมตีท้าทายอะไรกันไปแบบนั้นนะ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่ทรงสรรเสริญเลยเนี่ยนะไม่ให้ว่าร้ายไม่ให้ทำร้ายกัน และพอมาถึงเวลามาเจอกันใน พื้นที่สาธารณะก็คือไปออกทีวีนั่นแหละ พอออกมาเสร็จคนดู ดูอาการของผู้ที่มีความเป็นห่วงเป็นใยพระพุทธศาสนาแต่วาจาก็คือว่าร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็รับฟังรับฟังเสร็จแล้วปุ๊บก็พยายามที่จะยกธรรมะซึ่งตัวเองได้ศึกษามามาพูด มันก็เลยกลายเป็นว่าบุคคลผู้ซึ่งแสดงตัวเป็นคนที่รักพระพุทธศาสนานั้น กลายเป็นกลุ่มบุคคลที่ถ้าดูจากคำวิจารณ์ของคนซึ่งเขาเป็นคนที่ชงดูในวงนอกเนี่ย เขาดูอาการ เขาดูวิธีในการแสดงออกพอเห็นวิธีในการแสดงออกเสร็จเขาบอกโอ้โห นี่เหรอ คนที่รักพระพุทธศาสนาถ้ารักพระพุทธศาสนาจะต้อง แรงๆแบบนี้ใช่ไหมจะต้องทำอาการในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยนะ คำถามมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วมันทำให้คนเสื่อมกลายเป็นว่า บุคคลที่พยายามที่จะรักษาพระศาสนากลายเป็นคนที่ทำให้คนมาวิจารณ์ว่าศาสนามันเสื่อมเพราะตัวเราเสียเอง และทำไมมันถึงเกิดเป็นแบบนั้นได้ที่พูดแบบนี้ไม่ได้ตำหนิ พระหรือใครที่มาแสดงอาการอะไรแบบนั้นนะนะแต่อยากจะให้รู้ว่า วิบากเนี่ย ของเก่าที่เราทำมาข้ามภพข้ามชาติแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ประสงค์อยากจะให้เรา พิจารณา ใช้สติสัมปชัญญะนี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งใจที่มันจะต้องนิ่งเนี่ยนะ จะต้องหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายเพื่ออะไรเอ่ยให้มันนิ่งให้มันกลาง อารมณ์ไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องเลย แล้วใจตกตะกอนความใสเกิดขึ้นความสว่างเกิดขึ้นและจะได้เห็น ว่าสิ่งที่เราคิดกำลังจะทำต่อไปนั้นตกลงมันมี ประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเราไหมแม้จะทำด้วยความรักและห่วงใยในทางพระพุทธศาสนา แต่พอถูกกิเลสขับเคลื่อนเนี่ย มันมีความหลงมันมีความโลภต้องการนั่นนี่มันมีความโกรธด้วยในบางครั้งมันคราวเนี่ยนะแล้วมันแสดงอาการออกมาแบบนั้น จนกระทั่ง มันกระทบกับความรู้สึกของคนในวงกว้าง และเมื่อนั้นแหละ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพระพุทธศาสนาด้วยใจของเราซึ่งถูกกิเลสมันบังไว้เนี่ยนะ ไม่ใช่ความผิดของ บุคคลท่านนั้น แต่กิเลสมันทำให้เขาคิดแบบนั้นแล้วก็ลงมือพูดแล้วก็ทำไปเช่นนั้น นี่คือสิ่งที่เราเองต้องเข้าใจ ดังนั้น ในตอนนี้เขาบอกว่าอย่าพยายามมาตัดสินใครนี่คือสิ่งที่พยายามจะให้พวกเราเข้าใจว่า คำว่าไม่ตัดสินคือตรงนี้แหละว่าถ้าเมื่อไหร่เราเป็นสัมมาทิฏฐิ เราจะมีมาตรฐาน มาตรฐานที่ถูกต้องดีงามตามอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดคือเอาใจใสกับเอาใจหมองนี่แหละง่ายๆในเบื้องต้นเนี่ยนะยังไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะเอาใจใสเอาใจหมองเนี่ยมาตั้งก่อน ดูแล้ว ฟังแล้วรับรู้แล้วเนี่ยหรือเห็นอาการท่าทางอะไรแบบนี้ ใจของเราสงบ ใสเย็นมากขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้สงบใสเย็นมากขึ้นบอกได้เลยนะนั่นไม่ใช่วิถีซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสงค์ต้องการอยากที่จะให้เรา ลงมือกระทำบางคนก็บอกก็เห็นเขาพูดนู้นนี่เขาพูดขัดกับความเห็นของเรา แต่บางครั้งบางทีมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาพูดนั้น จะเป็นไปอย่างที่เราเห็นโดยอำนาจกิเลสซึ่งมันปิดบังอยู่ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะทุกๆคนโดนมากันหมดแม้พระที่นั่งพูดอยู่ตรงนี้ ก็โดน แต่เผอิญเรามีหลักซึ่งครูบาอาจารย์ให้ไว้เราก็ค่อยๆพิจารณาจะได้รู้เท่าทัน สังขารหรือว่าความคิดความคิดของใครเอ่ย ความคิดของตัวเราแล้วก็กิเลสของตัวเราด้วย ถ้าเมื่อไหร่รู้เท่าทันสังขารหรือความคิดแล้วก็ กิเลสของตัวเรานี้เมื่อนั้นขอให้รู้ไว้ว่าปัญญาเราเพิ่มขึ้นละ นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะให้พวกเรามีก็คือมีปัญญาเป็นพุทธะ เป็นผู้รู้ เป็นผู้มีปัญญานั่นเอง ดังนั้นหามาตรฐานมาก่อนเจอใครมาพูดอะไรก็ตามแต่เธอขอให้รู้ไว้เลยว่า เขาเข้าใจของเขาแบบนั้นแหละว่ามันนี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะในสิ่งที่เขาทำแต่มันจะถูกตามอย่างที่เรามองหรือว่าในสิ่งที่เราเรียนรู้มาหรือเปล่า ก็ค่อยว่ากัน แล้วจะคุยกันรู้เรื่องยังไงก็ต้องยกมาตรฐานอะไรขึ้นมาวางก่อน ตั้งก่อนว่าในวันนี้เราจะเอาอะไรมาเป็นตัวพิจารณา แล้วก็เปิดใจพูดคุยกันเพราะต้องยอมรับกันไปก่อนนะความเห็นของคนนั้น ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่หลากหลายเยอะไปหมดเพราะกิเลสมัน มันมาย้อม จนแต่ละคนมีบุคลิกลักษณะของใจซึ่งแตกต่าง ถ้าเป็นภาษาในสมัยนี้บุคลิกต่างๆเหล่านั้นซึ่ง กรรมที่เราทำมาเนี่ยมาย้อมมาขัดมาเกลาให้เราเป็นแบบนั้นเขาเรียก mindset นะบุคลิกทางใจของเราว่าเราคุ้นแบบไหน เราก็จะคิด พูดทำไปแบบนั้นแต่สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านต้องการก็คือให้เราเข้าใจ ตัวเราเป็นยังไงทำอะไรแล้วเกิดประโยชน์มากที่สุดกับตัวเรา และในขณะเดียวกันไม่ส่งผลร้ายกับตัวเราในอนาคตด้วยคือต้องคิดถึงผลกระทบไปไกลๆด้วย รวมถึง ต้องไม่สร้างผลกระทบไปกับที่ผู้อื่น เขาเป็นอยู่ด้วย นี่คือสิ่งที่ควรกระทำ ส่วนมาตรฐานก็ต้องดูว่า เรียนรู้ธรรมะมาแค่ไหนอันนี้พูดถึงพุทธศาสนิกชนนะนะและเข้าใจ ธรรมะตรงนั้นว่ายังไงถ้าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาตั้งก็ใจใส ใจหมองแต่เขาบอกไว้ก่อนนะนะ ตราบใด ใจยังกลางไม่พอเนี่ย ความที่มีอคติหรืออะไรก็ตามแต่โมหะทั้งหลายที่มันอยู่ในใจมันจะบัง แม้แต่ความรักที่เรามีก็ตามแต่เถอะ รักในพระพุทธศาสนาอย่างเคสที่บอกไปเมื่อกี้หลวงพี่เชื่อว่าเขารักนะแต่เผอิญความรักของเขานั้น บางทีทางโลกเขาก็บอกความรักทำให้คนตาเป็นยังไงเอ่ย ตาบอด นั่นก็คือสิ่งที่เขาพูดมาสะท้อนในสิ่งที่คนทำกันไปแม้รักในพระพุทธศาสนา นั่นก็ทำให้ตาบอดได้เช่นเดียวกันดังนั้นการที่เราเองต้องมาเจริญสมาธิภาวนาเพื่อให้ใจเราใสสว่าง เพื่อให้ตาของเราไม่บอด ใจของเราสว่างจะได้รู้จะได้เห็น ความเป็นไปที่เป็นอยู่ในโลกนี้ ตรงตามอย่างที่เป็นจริงๆและคำพูดของคนพูดได้สารพัดแหละขอยกเอาสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงพูดไว้ ตรัสสอนไว้เกี่ยวกับคำพูดของผู้อื่นซึ่งเราจะได้รับฟังเนี่ยนะมาให้ได้ฟังก็แล้วกัน พระองค์ทรงสอนไว้ว่า วิธีพูดที่บุคคลอื่นจะใช้พูดกับเธอทั้งหลายหรือพวกเราเนี่ยนะมีอยู่ห้าอย่าง อันนี้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาจะได้รู้ว่า เวลาคนมาพูดกับเราเนี่ยพูดตามห้าอย่างนี้หนึ่ง พูดตามกาลอันสมควรหรือไม่สมควรเขาอาจจะพูดถูกเวลา กับตัวเราเนี่ยกำลังอารมณ์ดีเลยมาคุยกับเราในช่วงที่อารมณ์ดีก็ได้หรืออารมณ์กำลังไม่ดีเลยมาพูดในช่วงเวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีก็ได้ ใช่ไหมเอ่ยใครเห็นด้วยตามนี้พิมพ์หนึ่งมาหน่อยแล้วกันนะคนก็พูดกับเราตามนี้แหละถูกเวลาก็ได้ ไม่ถูกเวลาก็ได้นี่คือสิ่งที่นี่คือข้อแรกวิธีพูดอย่างแรกที่คนทั่วไปจะพูดกับเรา อย่างที่สอง พูดเรื่องเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ที่เขามาพูดกับเราเนี่ยนะอาจจะจริงหรืออาจจะจริง หรืออาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้เนี่ยนะถ้าใครเคยเจอแบบนี้แล้วคิดว่าแบบนี้ถูกต้องเป็นเรื่อง เป็นสัจธรรมเนี่ยพิมพ์สองมาหน่อยแล้วกันนะนะนี่แหละ จะพูดเรื่องเป็นจริงก็ได้หรือไม่เป็นจริงก็ได้นี่คือวิธีที่คนทั่วไปเขาจะมาพูดกับเรา สาม พูดคำที่อ่อนหวานหรือว่าหยาบคายก็ได้ใช่ไหมเอ่ยถ้าใครเห็นว่าเป็นจริงตามเนี้ยที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้พิมพ์สามมาหน่อยแล้วกันนะเนาะ คนมาพูดกับเราเนี่ยจะพูดหวานก็ได้จะพูดหยาบคายก็ได้ นี่ก็คือปกติของคนที่เขาเขาจะพูดกับเรา สี่ พูดคำที่มีประโยชน์ก็ได้หรือไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์เลยก็ได้ใครคิดว่ามันเป็นแบบเนี้ยนี่เป็นสัจธรรมก็พิมพ์สี่มาหน่อยแล้วกันนะนะ นี่คือวิธีพูดของบุคคลทั่วไปที่เขาจะ พูดอยู่กับ ตัวของเราและข้อสุดท้าย มีเมตตาจิตเนี่ยคือรักใคร่กับตัวเราเนี่ยนะหรือมีโทสะเกลียดชังเรา ไม่โอโหหรือไม่ชอบอะไรก็ตามแต่พูดกับเราเนี่ยมีแบบนี้ถ้าใครคิดว่าเนี่ยคือเรื่องที่เป็นสัจธรรมบ้าง พิมพ์ห้ามาหน่อยแล้วกันนะนะ นี่แหละนี่คือเรื่องที่ ห้าอย่าง วิธีพูดของคนอื่น ซึ่งจะพูดกับเราไม่หนีจากห้าอย่างนี้นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเทศกันเอาไว้ ทั้งหมดนี้เนี่ย นี่แหละ ธรรมะ คือสัจธรรมพวกเราเองเขียนยืนยันมาตามที่พี่บอกเนี่ยนะเป๊ะตามนี้แต่ ถ้าเขาพูดกับเราตามห้าอย่างนี้เอ๊ะ เราจะทำยังไงกันดีเนาะมาฟังกันต่อแล้วกันนะนะ เมื่อบุคคลอื่นเมื่อพูดจะพูดตามกาลอันสมควรหรือไม่สมควรก็ตามเนี่ยนะพูดถูกเวลาหรือไม่ถูกเวลาก็ตามแต่ พูดเรื่องที่เป็นจริงหรือไม่จริงก็ตามแต่ จะพูดด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานหรือหยาบคายก็ตามแต่ จะพูดคำที่มีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์สักนิดหนึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ตาม หรือว่าจะมีเมตตาจิตมีความรักใคร่กับเราหรือมีโทสะไม่ชอบพอกับเรามาพูดกับเราก็ตามแต่ แล้วยังไงพระองค์ทรงให้วิธี ปฏิบัติเอาไว้ดังนี้นะตั้งใจฟังกันนะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ในข้อนั้นเธอทั้งหลายควรสำเนียกเนี่ยนะบอกตัวเองบ่อยๆอย่างนี้ว่า จิตหรือว่าใจของเราเนี่ยจักไม่แปรผันต้องนิ่งนะ เราจักไม่เปล่งวาจาชั่วหยาบถ้าเจอคำที่เราไม่ชอบพอหรืออะไรแบบเนี้ยจะไม่พูดคำอะไรไม่ดีออกมาเลย และจักอนุเคราะห์ด้วยสิ่งอันเป็นประโยชน์อยู่หรืออาจจะแนะนำวิธี ที่ถูกต้องเหมาะสมดีงามไป อย่างผู้มีเมตตาจิตเนี่ยนะประกอบด้วยความรักใคร่ ไม่มีโทสะไม่โกรธ เราจักแผ่เมตตาจิตไปให้บุคคลนั้นอยู่แม้เขามาพูดมาว่าหรือแม้กระทั่งก่นด่าก็ตาม เราจะมีความรักให้กับเขา ไม่โกรธแล้วก็แผ่เมตตาให้เนี่ยนะนี่ก็คือวิธี ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้ไว้ยังไม่จบไปนะ อีกนิดหนึ่งพระองค์ก็ทรงตรัสสอนต่ออีกว่า และเราจักแผ่เมตตาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะนี่นะใหญ่หลวงมากไม่มีขอบเขตไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนไปยังสัตว์โลกทุกหมู่เหล่าอันเป็นอารมณ์ของเมตตาจิตนั้นอยู่ต้องมีความรักใคร่ ชอบพอต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นปกติ นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนเอาไว้ตอนนี้ คน พูดกันสารพัด วิจารณ์กันสารพัดเรื่องบางครั้งบางทีมาพาดพิงถึงตัวเราหรือพาดพิงถึง บุคคลซึ่งเรารักและเคารพหรือพาดพิงอย่างวัดอย่างศาสนาอะไรที่เรานับถือ อย่างนี้ก็ตามแต่เถอะรับฟัง นั่นคือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเจอ เจอแล้วทำยังไงแผ่เมตตา เราจะไม่ยอมเสียอารมณ์จิตจะนิ่งอยู่เป็นปกติ ทั้งหมดนั้นด้วยความรัก ของ ที่พระองค์ท่านทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็มาสอน ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ลงมือฝึกอยู่ ดังนั้น ฝึกไปด้วยกันทำกันต่อไปนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ตามอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประสงค์อยากจะให้เรากระทำดังนั้นก็ฝึกกันต่อไปเนาะใครคิดว่าฝึกแบบนี้ได้บ้างเอ่ยแผ่เมตตาเป็นประจำ ทำใจให้นิ่งพยายามที่จะไม่โกรธเนี่ยนะมันมีอยู่แล้วแหละความไม่พอใจอะไรเงี้ยแต่แผ่เมตตาออกไป รักษาจิตให้นิ่งถ้าใครทำแบบนี้ได้พิมพ์เก้ามาหน่อยแล้วกันนะเนาะขอให้ได้ก้าวตามมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่คุณยายท่านไปอย่างใกล้ชิดทุกภพทุกชาติเลยนะความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้วันนี้วันพระอย่าลืมแผ่เมตตาเอาบุญทุกอย่างที่เราได้ทำวันนี้ ส่งต่อให้กับบุคคลซึ่งเขาหลับตาลาโลกไปก่อนพวกเรากันนะตั้งใจรับพรกันเนาะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่พวกเราเองได้ฝึกฝนอบรมใจ ให้เห็นชัดรู้ชัดตามมาตรฐานตามอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอน ให้จิตของเรานิ่งใสสงบเต็มเปี่ยมล้นด้วยเมตตาเป็นปกติ เดินตามทางที่ถูกต้องตามอย่างของพระโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งได้เดินนำมาสร้างบารมีมาก่อนพวกเรา ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญในเส้นทางแห่งการสร้างบารมีของพวกเราในทุกๆอนุวินาที มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญยิ่งๆขึ้นไปหยิบจับอะไรก็ขอเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรสำเร็จทุกสิ่ง เดินทางไปที่ไหนใกล้ไกลก็ขอให้บังเกิดมหาโชคมหาลาภไปจนตลอดทาง รวมถึงให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ และได้เป็นทั้งที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมกันเป็นประจำก็ขอให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอามาใช้สร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มเต็มมือเต็มใจไปทุกภพทุกชาติ ด้วยจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็ขอให้เกิดอยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ครอบครัวตัวอย่างของโลกไปทุกภพทุกชาติให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปทุกภพทุกชาติ และเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อท่านได้บรรลุขอให้เรานั้นได้บรรลุธรรมนั้นได้โดยง่ายเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยเร็วพลันนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่าน ทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่ทำไว้ดีแล้วในวันนี้เนาะน้อมถวายบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ น้อมถวายบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย รวมถึงวันนี้วันพระนะอุทิศถวายบุญนั้นแก่ผู้ที่หลับตาลาโลกไปก่อนพวกเราด้วย ขอทุกท่าน หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญพรุ่งนี้เช้าตื่นมาขอให้สุขสดชื่น ตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญซุยโลกไหนยังเป็นกลางวันอยู่ก็ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันเนาะพบกันวันพรุ่งนี้ วันเสาร์จะเอาเรื่องอะไรมาเล่าก็รอฟังแล้วกันนะสองทุ่มเวลาเมืองไทยโดยประมาณสำหรับคืนนี้ ขอเจริญพร